ดิฉันคุณหญิงชฎา วัฒนศิริธรรม ประธานกรรมการมูลนิธิคีนันแห่งเอเชีย วันนี้อยากจะขอมาเรียนให้ท่านทราบเกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับเราที่เป็นผู้หญิงทุกๆคนในประเทศไทยรวมทั้งทั้งโลกนะคะ เมื่อเทียบกับหลายประเทศทั่วโลกภาคธุรกิจของไทยถือว่ามีความก้าวหน้ามากในการสนับสนุนบทบาทสตรีและความเท่าเทียมของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ แต่ทว่าความไม่เท่าเทียมทางเพศในด้านการมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้หมดไป ความไม่เสมอภาคนี้ก็เป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญที่ส่งผลเสียทั้งต่อตัวบุคคล ธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศ เพราะว่าไม่ได้ใช้ความสามารถของผู้หญิงได้อย่างเต็มศักยภาพ ในส่วนของผู้หญิงนั้นมีอุปสรรคแอบแฝงมากมายที่สร้างความท้าทายต่อการมีส่วนร่วมในตลาดแรงงาน รวมทั้งการก้าวไปสู่การเป็นผู้นำในภาคธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติเกี่ยวกับบทบาททางเพศที่ทำให้เพศหญิงมีภาระทางครอบครัวมากกว่าเพศชาย วัฒนธรรมทางธุรกิจที่ทำให้เพศชายสร้างเครือข่ายได้ง่ายกว่า หรือความเชื่อที่ว่าเพศหญิงมีภาวะการเป็นผู้นำน้อยกว่าเพศชาย ในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้หญิงที่มีประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจมายาวนาน และในฐานะเป็นประธานกรรมการมูลนิธิคีนันแห่งเอเชีย องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในระดับภูมิภาคชั้นนำ ดิฉันและคีนันทราบดีว่าสังคมเศรษฐกิจและธุรกิจจะได้รับผลประโยชน์มากมาย หากภาคเอกชนไทยส่งเสริมนโยบายและแนวทางปฏิบัติที่คำนึงถึงความเหลื่อมล้ำทางเพศเหล่านี้ รวมทั้งความต้องการที่แตกต่างกันของแต่ละเพศ ซึ่งทุกวันนี้มูลนิธิคีนันได้ปฏิบัติงานทั้งในประเทศไทยและในระดับภูมิภาค เพื่อเสริมสร้างพลังสตรีไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น ในฐานะผู้ดำเนินโครงการ We Empower Asia Thailand คีนันได้ให้การสนับสนุนการสร้างภาวะผู้นำของสตรีอย่างเข้มแข็ง รวมทั้งสนับสนุนให้ผู้หญิงมีส่วนร่วมและเข้าถึงโอกาสทางธุรกิจอย่างเต็มที่และเท่าเทียม เราจะทำงานร่วมกับหน่วยงานและบุคคลที่สำคัญในด้านนโยบายและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรและวิธีปฏิบัติทางธุรกิจที่มีความคำนึงถึงเพศสภาวะตามหลักการ 7 ข้อของ Women's Empowerment Principles หรือ WEPs ซึ่งหลักการข้อแรกอันเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางการปฏิบัติตาม WEPs คือเรื่องของการสร้างภาวะผู้นำองค์กรที่ส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ เราสนับสนุนให้ผู้นำบริษัทและองค์กรทั้งหลายในภูมิภาคเข้าร่วมกับโครงการในครั้งนี้ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่องค์กรของท่านจะเร่งเครื่องการผลักดัน SDG ขององค์กรสหประชาชาติ เป้าหมายที่ 5 ซึ่งเป็นเรื่องของความเท่าเทียมระหว่างเพศ และมีเป้าหมายที่จะสนับสนุนการปฏิบัติที่เป็นเลิศ และร่วมกับผู้นำทางธุรกิจเช่นท่าน และอีกหลายๆพันคนในการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคมให้กับประเทศไทย